ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ศาสตร์ของการ manifest นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะอยากจะเป็นคนหนึ่งที่จะใช้พลังงานเป็นเครื่องทุ่นแรง หรือว่าการ manifest นี่แหละ อันนี้เป็นสามหลักการนะที่ฟ้าจะมาแชร์กับทุกคนผ่านการตกตะกอนตลอดระยะเวลาแบบ สอง ปีนะคะ ที่จะทำให้คุณ manifest ได้แบบต่อเนื่องใช้ชีวิตแบบทำน้อยแล้วก็ได้เยอะค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาในบรรยากาศแบบสบายๆนะ ฟ้ามีเรื่องที่อยากจะรู้สึกว่าเออมาตกตะกอนกับตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์กับทุกคน คุณคิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องมานั่งเรียนรู้ศาสตร์ของการ manifest ตลอดไหม อันนี้เป็นคำถามที่ฟ้าแบบถามกับตัวเองนะ แม้กระทั่งตอนนี้ฟ้าสอนเรื่องของการ manifest มามากกว่า สอง ปีละ มีนักเรียนมากกว่า สองพัน คนนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้ หลายๆคนสามารถฟื้นธุรกิจได้ หลายๆคนสามารถกลับมาเทรดกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบ สาม สัปดาห์อะไรเงี้ย ซึ่งฟ้าเห็นผลลัพธ์อย่างเงี้ยมาตลอดเลย แต่ว่าสิ่งที่ฟ้าถามกับตัวเองว่า เออ ถ้าเขาไม่เรียนรู้เรื่องศาสตร์ของการ manifest อะ เขาจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ไหม ซึ่งจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จำเป็นที่จะต้อง manifest manifest ตลอดค่ะ จริงๆอะการที่เราจะได้รับผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ มันแบ่งออกเป็นสองเลน เลนแรกก็คือเลนของ masculine หรือว่าเลนของการไล่ล่าคือ deep focus ไปเลยผู้ชายอันนี้จะเป็นแบบสายผู้ชายที่โฟกัสมากๆอะค่ะ สังเกตไหม บางทีอะสายผู้ชายโฟกัสมากๆ เขาก็จะไม่ได้สนใจเรื่องของการ manifest เขาก็มีเป้าหมายไปเลย แล้วก็ deep focus ไปเลย แล้วก็วินัยหรือว่า consistency มากๆค่ะ สิ่งนี้ก็ทำให้คุณอะได้รับผลลัพธ์เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดวันนี้ค่ะ คุณจะใช้เลนของการ manifest โดยเฉพาะผู้หญิง อันนี้เป็นเลนที่ทำให้คุณนะคะใช้เรื่องของ energy หรือว่าใช้เรื่องของพลังงานที่มีในตัวเราอยู่แล้วอะเหมือนเป็นเครื่องทุ่นแรงอะค่ะ แล้วมันทำให้เราอะทำน้อยแล้วก็ได้เยอะเหมือนเรามีคานงัดอะคานงัดในตัวเองอะค่ะ ที่ทำให้เราอะทำน้อยแล้วก็ได้เยอะใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นอะมันก็ไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องมานั่งเรียนรู้ศาสตร์ manifest แต่ถ้าวันนี้คุณจะเรียนรู้ศาสตร์ของการใช้พลังงานหรือว่าศาสตร์ของการ manifest ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพราะว่าหลายคนอะค่ะพลาด ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียนรู้เรื่องนี้ คุณเคยไหมที่ doing หรือว่าทำ ทำเยอะมาก แต่ผลลัพธ์น้อยมาก หรือว่าไม่ได้รับผลอย่างที่เราต้องการ เพราะว่ามันมีกุญแจบางอย่าง คือถ้าทำอะแล้วเราแบบไม่เข้าใจเรื่องเนี้ย มันจะทำให้เราเหนื่อยอะ คือทำด้วยจำนวนที่เยอะแต่ว่าได้ผลลัพธ์น้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ เราจะ doing คือเราจะทำเหมือนเดิมนะ แต่ว่าผลลัพธ์อะมันจะทวีคูณ ซึ่งวันนี้ฟ้าจะมาเคลียร์ให้กับทุกคนฟังในเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเรื่องนี้นะ ฟ้าพาทุกคนไปดู overview ในเรื่องของการ manifest ก่อน การ manifest จริงๆแล้วอะ อันนี้ฟ้าพูดมาหลายอันแล้วนะคะ การ manifest จริงๆ ถ้าคุณเข้าใจจริงๆ มันคือกระบวนการ align ค่ะ align คือเหมือนเป็นเส้นตรงหรือว่าการจัดระเบียบหนึ่งในคำสามคำนะคะ ที่อธิบายการ manifest ได้อาจจะเห็นผลชัดขึ้นนะคะ คือคำว่า being Doing แล้วก็ having be do have อะค่ะ be คือการเป็น การเป็นคือพูดง่ายๆนะ การเป็นเราอะคือสิ่งที่เราอะส่งออกไป เหมือนเป็นเสาส่งสัญญาณออกไปอะค่ะ being เหมือนเดินไปที่ไหนฉันก็ส่งแบบนี้ออกไป มันก็คืออะไร คือสิ่งที่เราคิดใช่ไหม สิ่งที่เรารู้สึกซ้ำๆอะค่ะ เช่นคนเนี้ยขี้หงุดหงิด แสดงว่าไปที่ไหนนางก็หงุดหงิด ขับรถอะไรนางก็หงุดหงิด คือหงุดหงิดเป็นนิสัย มันก็คือเป็น being being ก็คือนิสัยของเราอะสิ่งที่เราทำซ้ำๆคือ being ของเรา สิ่งที่เราเป็นรวมกับสิ่งที่เราทำ ถ้าเราเป็นคนแบบหงุดหงิดใช่ไหม ถ้าเราขับรถไปแล้วมีคนตัดหน้าเราก็จะด่าละ แล้วก็จะบ่นเรื่องนั้นทั้งวัน เห็นปะ being ของเราส่งผลต่อสิ่งที่เราทำ แล้วเราก็จะได้รับ คือเราแบบไปไหนแล้วก็จะแบบคนอาจจะไม่อยากเข้าใกล้ เห็นปะ คือจริงๆแล้วอะค่ะ พอเราเข้าใจการ align ของ manifest อะ มันคือกฎแบบธรรมชาติมากๆค่ะ ถ้า being เราเป็นคนสุขภาพดี being ฉันเป็นคนรักสุขภาพ doing ของเราจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเลือกทานอาหารที่ดีใช่ไหมคะ กินน้ำวันละสองลิตร นอนวันละแปดชั่วโมงอะไรเงี้ย สุดท้าย having สิ่งที่เราได้รับก็คือ เราก็จะเป็นคนที่สุขภาพดี ไม่เหนื่อยง่าย หน้าตาแจ่มใส อ่อนกว่าวัย อะไรก็ว่าไป เห็นไหมคะ มันคือหลักการที่มันตรงไปตรงมาค่ะ ทีเนี้ยถ้าเราจะเอาเรื่องของการ manifest อะมาใช้เรื่องของการที่เราจะ manifest เงินหรือว่า manifest ความสำเร็จนะคะ สิ่งที่หลายคนพลาดก็คือว่าคุณ doing แต่คุณไม่มี feeling คุณฟังฝ่ายอีกทีนะ อันนี้มันเป็นจุดบอดนะคะ ถ้าคุณทำโดยที่คุณไม่ feel หรือว่าคุณทำโดยที่คุณไม่รู้สึกอะค่ะ เท่ากับไม่ทำในกระบวนการ manifest มันจะกลายเป็นเลนของการไล่ล่าทันที ถ้าคุณทำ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 อย่างเดียว คุณต้องไปเลนโฟกัสเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะ shift เลนมาในในของการแบบ manifested อะค่ะ มันคือการที่ doing with feeling ค่ะ เพราะว่าไอ้ตรง feeling นั่นน่ะ มันคือ being ของเรา ทุกคนเก็ตเปล่า คือถ้าทำแล้วเหมือนทำด้วยความรู้สึกขาด หรือว่าทำแบบทำไปงั้นๆ โดยที่ไม่ส่งความรู้สึกอะ มันเสียดายมาก มันคือการที่เราลงแรง แต่เราดันไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง ถ้าคุณจะใช้เครื่องทุ่นแรงในกระบวนการ manifest มันคือการ doing with feeling หรือว่าการทำด้วยความรู้สึกค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนลองไปขยาย being หรือว่าไปทำด้วยความรู้สึกไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ก้อน doing with feeling ตรงเนี้ยให้มันชัดขึ้น แล้วทุกคนสามารถเอาไปปรับแล้วคุณจะทำสิ่งเดิม ถ้าคุณขายของคุณจะขายของแบบเดิม ถ้าคุณแบบใช้ชีวิตคุณจะใช้ชีวิตแบบเดิม แต่คุณจะได้ผลลัพธ์แบบง่ายขึ้น มันเป็นกระบวนการ manifest โดยที่เราไม่ต้องมี เทคนิคเยอะ แต่มันเป็นกระบวนการ manifest ผ่านการที่เราทำอยู่แล้วอะค่ะ มันเหมือนเราเปลี่ยนคลื่นที่เราส่งอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะจักรวาลหรือว่า universe หรือว่าธรรมชาตินะคะ law of vibration เนี่ยเขาได้รับนะคะ หรือว่าสื่อสารกับเราผ่านทาง vibration vibration ก็คือ emotion นะคะ emotion นะมันคือการเคลื่อนไหวถูกไหม คือการสั่นสะเทือนคือความรู้สึก เพราะฉะนั้น keyword นะคะ ที่จะทำให้คุณ manifest มันคือการ doing with feeling ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาแชร์ สาม เทคนิคละกัน ที่จะทำให้เรา doing with feeling นี่แหละ ที่ทำให้เรา manifest ได้แบบต่อเนื่องนะคะหนึ่งก็คือพลังของการไม่ทำอะไรเลยค่ะ หลาย ๆ ทีอ่ะเคยจะได้ยินฟ้าพูดว่าแบบไม่ทำแต่ว่าได้รับอะไรเงี้ย หลายคนก็จะรู้สึกว่าไม่ทำแล้วจะได้รับได้ยังไงนะคะ จริง ๆ แล้วนะคะคำว่าไม่ทำอ่ะคือไม่ทำในสิ่งที่มันไม่เกิดผล แล้วมันทำให้เราอะค่ะเอาโฟกัสของเราเนี่ยไปอยู่ในสิ่งที่มันทำแล้วเกิดผล การที่ลองสังเกตนะคะ บางทีในวันที่เรารู้สึกกลัว ในวันที่เรารู้สึกอยากอะค่ะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ ลองสังเกตดู เราอยากได้ยอด เรากลัวยอดขายตก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะพยายามควบคุมและพยายามที่จะจัดการค่ะ เราจะลูกน้องทำแบบนั้น หรือว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความเครียดหรือว่าความวิตกกังวล แสดงว่า being ของเราอ่ะกำลังส่งความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลออกไปใช่ไหมคะ แต่ให้เปลี่ยนจากการที่เราอ่ะจะ control หรือการควบคุมเป็น trust หรือว่าการวางใจแทนค่ะ มันคือ law of detachment อ่ะ การการปล่อยวาง แต่ว่ามันอาจจะดูยากนะ ฟ้ายกตัวอย่าง ช่วงเนี้ยค่ะ เป็นเป็นช่วงที่ลูกฟ้าเพิ่งเข้าแบบ เค หนึ่ง เพิ่งเข้าแบบอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกฟ้าไม่เคยแบบเข้า พี เค ไม่เคยไปที่ไหนเลย คือเขาอยู่กับบ้าน อยู่กับยาย อยู่กับฟ้ามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะจะต้องปรับไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องปรับตัว แล้วโรงเรียนอ่ะก็จะแบบเหมือนเหมือนฝึกเขาเขียน หรือว่ามีการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และด้วยความที่เขาอ่ะไม่เคยฝึกจับดินสอหรือว่าฝึกเขียนอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ คุณครูอะก็เลยมาบอกฟ้าว่าเออเหมือนน้องแบบกล้ามเนื้อมือยังไม่ค่อยแข็งแรงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ฟ้าได้ยินอ่ะฟ้าก็รู้สึกว่าแบบเออฟ้ากลัวลูกแบบตามไม่ทันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ฟ้าอยากจะควบคุมละทุกคนก็ค่อยไปกับฟ้านะ ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งคือฟ้าสอนการบ้านเขา และเขาว่าเหมือนเหมือนเขาว่าอยากจะทำเองอะค่ะเออเหมือนอยากจะขีดเอง ส่วนฟ้ามองแค่ผลลัพธ์ว่าฟ้าอยากให้เขาอะขีดได้ตรงเส้น คือฟ้ามองว่าอยากให้ได้ผลลัพธ์ แต่ฟ้าไม่ได้มองที่กระบวนการหรือว่า process ว่าจริงๆแล้วว่าเขาอยากที่จะเติบโตเอง ฟ้าเข้าไปควบคุมเขาคือโอเคฟ้าไปพยายามแบบจับมือเขาเขียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งทุกคนคือเขาแบบเขาร้องไห้ แล้วก็แบบเหมือนเสียใจมากอะเหมือนเราแบบมีมีแบบทะเลาะกันว่าทำไมป้าสุไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้ขึ้นมา ตอนนั้นน่ะเป็นจุดที่ตัวฟ้าเองแบบ รู้สึกผิดกับตัวเองเลยอะ เออแล้วฟ้าก็ได้กลับมา healing นะนะแบบเหมือนกลับมาโอบกอดเขาขอโทษเขาแล้วก็กลับมาขอโทษตัวเองด้วยเพราะว่ามันมีความรู้สึกผิดว่าเฮ้ยเราไม่น่าไปว่าลูกเลยหรือว่าเราไม่น่าจะไปแบบควบคุมเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นอะฟ้าก็เลยพูดกับตัวเองไปว่าแบบต่อไปนี้นะฟ้าจะอยู่ข้างๆเขาและฟ้าจะอยู่ข้างตัวเองคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงฉันจะอยู่ตรงนี้ข้างๆตัวฉันเองและอยู่ข้างๆลูกฟ้าด้วยหลังจากนั้นนะคะฟ้าก็รู้ว่าโอเคเอื้อมมือเขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะฟ้าก็พาเขาไปแบบปั้นดินคือเราไปโฟกัสที่ process แล้วเราจะไม่โฟกัสผลละและเชื่อไหมทุกคนมัน Amazing มากคือฟ้าพาเขาไปปั้นดินแค่สองครั้งโดยไม่ได้ให้เขาแบบไปพยายามที่จะเขียนอะไรให้มันตรงๆเลยนะคะแล้วก็อยู่กับเขาเล่นเกมเล่นนั่นเล่นนี่กับเขาอะไรเงี้ยไปโฟกัสเหตุเลยค่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมาหลังจากนั้นอีกแค่สองวันน่ะ คือเขาแบบ เขาจับเขาจับดินสอด้วยถูกด้วยนะแล้วก็จับแบบเขียนเองโดยที่ฟ้าแบบไม่ต้องจับมือเองแล้วอะแล้ววันนั้นอะครูอะเดินมาหาฟ้าเลยว่าเออคุณแม่แบบเหมือนน้องอะสามารถแบบคุมคุมปากกาเองทำเองได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วมัน Amazing สำหรับฟ้ามากเพราะว่าลูกฟ้าเขากำลังสอนฟ้าในเรื่องการไว้วางใจอะค่ะ คือการที่เราไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้หมายความว่าเราแบบเฉยๆนะแต่มันคือการที่บางทีอะเราอาจจะต้องปล่อยปล่อยให้คนคนนึงเติบโตอะค่ะเขาสอนให้ฟ้าเรียนรู้ที่จะไม่ควบคุมผลลัพธ์ แต่กลับไปอยู่ที่เหตุ แล้ววางผลที่จะเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนจากการที่พยายามที่จะควบคุมอะเป็นคำว่าเชื่อใจอะค่ะเราเชื่อว่าธรรมชาติหรือว่า universe อะอยู่ข้างฉันมันไม่ใช่แบบ แล้วมันมันทำให้ฟ้าได้รับรู้ถึงพลังอะแล้วหลังจากนั้นอะกลายเป็นว่าลูกฟ้าแบบติดฟ้ามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าเออแบบฟ้าเล่นกับเขาฟ้าอยู่กับเขามองตาเขาฟ้าเลยเข้าใจ พลังของการที่เราไม่ทำอะไรเลยที่ไม่ได้หมายความว่าฉันแบบไม่เอาแล้วกับชีวิตอะไรเงี้ยแต่มันคือการที่เราอะรู้ว่าเราควรเอาพลังงานของเราเอาความรู้สึกของเราอะไปอยู่ตรงไหนในวันที่เรากลัว เราจะควบคุมแต่เปลี่ยนจากความกลัวเป็นปล่อยวางหรือว่าเป็นความรู้สึกเชื่อค่ะเชื่อใจอะเห็นปะว่า vibration อะหรือว่าความรู้สึกที่เราส่งออกไปอะมันต่างพอต่างปุ๊บผลลัพธ์ก็ต่างเช่นเดียวกันค่ะแล้วเราก็แบบไม่ต้องมานั่งทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นอันแรกที่ฟ้าอยากแชร์ทุกคนคือพลังของการไม่ทำอะไรเลยแต่เปลี่ยนจากความรู้สึกของความกลัวพยายามที่จะควบคุมค่ะสู่ความไว้วางใจค่ะอันที่สองนะคะก็คือการที่เรา doing with respect ค่ะ คือการที่ทำแบบเคารพพื้นที่ในตัวเอง หรือว่าการทำในขอบเขตที่มี boundary อันเนี้ยฟ้าแชร์ เมื่อก่อนน่ะตอนที่ฟ้าอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ เหมือนสายตาเราอ่ะมันอยู่ที่ที่ผลลัพธ์ มีช่วงหนึ่งช่วงที่ฟ้าเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ แล้วฟ้าก็ทำธุรกิจกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะแบบเราอยากได้ผลลัพธ์อะเราอยากได้ยอดเท่านี้ต่อเดือน เราต้องแบบประสบความสำเร็จเท่านี้ต่อเดือนมียอดต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นช่วงที่ฟ้าจะต้องเดินทางขับรถอะไรอย่างเงี้ย และทุกคนเชื่อไหมหลายๆครั้งอะเวลาที่เราอะไปไปโฟกัสที่ปลายทาง หรือว่าโฟกัสผลที่เราจะต้องได้รับอะค่ะ เราจะไม่ค่อยเห็นร่างกาย เราจะไม่ค่อยเห็นความรักจากครอบครัว เราจะไม่ค่อยเห็นว่าจริงๆร่างกายเราอะมันไม่ไหวแล้ว คือฟ้าขับรถข้ามจังหวัดอะ ทั้งๆที่ฟ้าง่วงนอนมาก แต่ฟ้าไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วร่างกายฟ้ามันไม่ไหวแล้วอะ แต่ฟ้าไปทั้งๆที่ร่างกายไม่ไหวแบบนั้นนะคะ แล้วสุดท้ายอะมันก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆ ฟ้าเคยเกิดอุบัติเหตุคือรถชนค่ะ รถแบบรถชนแล้วก็หมุน สามร้อยหกสิบ องศา แล้ววินาทีนั้นอะตอนที่แบบมันเป็นวินาทีชีวิตอะทุกอย่างมัน slow motion มากค่ะทุกคน แล้วแว็บที่ฟ้าแบบจับพวงมาลัยแล้วรถมันหมุนรอบๆอะมันคือวินาทีที่แบบโอเคฟ้าคิดถึงแม่เลยอะคิดถึงเหมือนภาพทุกอย่างมัน flashback ออกมาหมดเลยอะค่ะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะสิ่งที่เราต้องการคำว่าประสบความสำเร็จหรือว่าผลลัพธ์นั้นอะทำไมเราถึงแบบไม่ได้มองเห็นตรงนี้เลย แล้วเดชะบุญที่ตอนนั้นยังรอดนะ คือคนก็ยังคิดว่าแบบจะรอดได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่ารถแบบเละเทะอะรถแบบพังไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่ทำให้ฟ้าเข้าใจในในเรื่องของการ limit อะค่ะ ถ้าวันเนี้ยคุณทำอะไรก็ตามนะคะ มันไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองเสมอเลยค่ะว่าคุณไหวแค่ไหน doing with limit อะค่ะ มันมีขอบเขตเท่าไหนที่ฉันรู้สึกว่าฉันไหวเท่านี้ แล้วการที่คุณรู้ limit ของตัวเองอะค่ะ มันคือการเคารพ มันคือการ respect หรือว่าการเคารพพื้นที่ของตัวเราเอง และอันเนี้ยมันทำให้ฟ้าเนี่ยกลับมาใช้เรื่องเนี้ยตลอดการทำงานเลยนะคะ ในเมื่อปีที่แล้วเป็นปีที่ฟ้าแบบโฟกัสการทำคอร์สออนไลน์ แรกๆตอนที่ฟ้าทำอ่ะ คือฟ้าทำคอร์สไปด้วยคอร์สแรกเนาะ คอร์สสามสิบเอ็ด day ฟ้าทำคอร์สไปด้วย แล้วก็ฟ้ารับ private ไปด้วยค่ะทุกคน แล้วคือมันมันผ่านไปได้นะคะ เราทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด แต่ฟ้ารู้สึกเลยว่าพลังงานฟ้ามันมันไม่ไหว แล้วทุกคนรู้ไหมว่าตอนตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ มันทำให้ฟ้ารู้เลยว่าโอเค เท่านี้ไม่ได้แล้วนะ ฟ้าก็เลยจะเป็นคนที่ช่วงไหนที่ฟ้าทำคอร์สอะฟ้าจะทำคอร์สอย่างเดียว แล้วฟ้าก็จะไม่รับแบบ private เลย ไม่รับงานนอกเลยค่ะ เพื่อเอาพลังงานดีที่สุดอะไปอยู่ในคอร์ส เพราะฟ้ารู้ว่า limit ของฟ้าได้เท่านี้ มันก็เลยทำให้ปีที่แล้วฟ้าแบบแทบจะไม่ได้รับ private เลยนะคะ จนถึงแบบปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าจะต้องกลับมาเคารพตัวเองอะค่ะ หรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วช่วงเนี้ยฟ้าทำคอร์สเทรดใช่ไหมคะ เวลาฟ้าทำคอร์สมันใช้เวลาประมาณเป็นเดือนอะ deep focus แบบหลักเดือนอะไรเงี้ย จนฟ้ารู้สึกว่าฟ้าไกด์สมาธิไปสักสอง สอง สองไกด์มั้งต่อวันอะไรเงี้ย แล้วฟ้ารู้สึก แบบพลังงานในวันนั้นฉัน ฉันหมดละ ฉันพอแค่นี้ แล้วฟ้าก็เลยบอกแบบน้องๆทีมงานว่า เออ อาทิตย์เนี้ยแบบไม่ไลฟ์นะ เพราะว่าฟ้ารู้สึกว่า เออ พลังงานฟ้าช่วงเนี้ยเพียงพอสำหรับการทำคอร์ส แต่ว่าไม่ได้เพียงพอสำหรับการทำอะไรที่ ที่มากกว่านั้นน่ะ เออ อันเนี้ยมันคือพลังงานของ feminine หรือว่าพลังงานแบบแนวแนวผู้หญิงอะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายหลายๆคนเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ต้องได้อะ วันนี้ถ้าไม่ไหวก็คือจะต้องแบบฮึดเอาพลังงานออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ไป อันนี้ก็คือจะเป็นอีกเลนหนึ่งที่เราเคยชินใช่ไหมคะ แต่สำหรับฟ้าอะ ฟ้าจะไม่ ฟ้าจะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์แบบครั้งนี้ครั้งสุดท้าย เราก็ยังอยู่กับทุกคน ไม่ไลฟ์แล้วก็อัดคลิปก็ได้ คือมันก็จะมี way อื่นที่เราสามารถกลับมา respect พื้นที่ของตัวเราเอง เรามารู้ limit ของตัวเราเอง แล้วเราทำในความเป็นเราอะค่ะ แล้วสังเกตไหมเวลาที่เราทำด้วยความรู้สึกที่เรากลับมาเคารพพื้นที่ตัวเราเองอะ เวลาที่เราทำอะไรอะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบขอบคุณอะ มัน มันมีพลังงานอะค่ะ ในวันที่เราทำคอร์สอะ พลังงานก็จะเต็มไปที่คอร์ส หรือแม้กระทั่งตอนเนี้ยวันที่ฟ้าแบบมานั่งอัดคลิปให้ทุกคนอะ คือพลังงานฟ้าแบบเต็มแล้วอะ มันจะไม่ใช่แค่การพูดละ มันจะเป็นพลังงานที่ฟ้าส่งพลังงานดีๆกลับไปหาทุกคนด้วยอะค่ะ แต่ในวันที่แบบเฮ้ยฟ้าอาจจะเหนื่อยมาก แต่ฟ้ารู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำอะ มันต้องแบบวินัยวันนี้ต้อง ต้องทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อข้าม limit อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะทำนะคะ สุดท้ายเราจะทำได้ แต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันไม่ได้กลับมาเคารพพื้นที่ของฉันเลยอะ มันจะเป็นความรู้สึกคนละอย่าง ทุกคนอะไปโฟกัสความรู้สึกดีๆนะ doing โดยที่เรา โดยที่เรารู้สึกขาด หรือว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว กับการที่เราแบบอาจจะให้เวลาตัวเองได้พัก ไม่ไหวอาทิตย์นี้ก็เป็นไลฟ์อาทิตย์หน้าก็ได้ มันก็ไม่ได้แบบ ขนาดนั้นนะคะ เราก็ยัง back on track เราก็ยัง ยังอยู่ใน way ของเรา เพราะฉะนั้นอันที่สองอ่ะ ที่ฟ้าอยากชวนทุกคนมากๆเลย คือการที่เราทำ หรือว่าการ doing with respect อะค่ะ ทำในขอบเขตที่เรารู้ว่าเท่าไหนที่เราไหวอะ แล้วเคารพพื้นที่ของตัวเราเองด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ อันที่สามค่ะ คือการ doing with alignment ค่ะ คือการทำด้วยความรู้สึก อันนี้นะมันจะ ลึกซึ้งนิดนึงจริงๆฟ้าเคยพูดในไลฟ์แล้วก็เคยพูดในคอร์สด้วยนะคะ ในเมื่อการ manifest มันคือการ align อะ align คือการที่เราอะค่ะ เราต้องไปดูก่อนว่าสุดท้ายละแล้วอะผลลัพธ์ปลายทางที่เราต้องการจะได้อะ คนนั้นอะ รู้สึกยังไง อันนี้แบบลึกซึ้งนิดนึงนะคะทุกคน บางทีอะ manifest อะค่ะ หลายๆคนจะโฟกัสสิ่งที่เราจะเอา หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ บ้านแบบนี้ รถแบบนี้ อยากมีแบบเงินไปเที่ยวต่างประเทศแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ผิด แต่คุณจะต้องเอาสิ่งที่คุณอยากได้กลับมาว่า ถ้าคุณอยากได้สิ่งนั้นแล้วอะถ้าคุณได้รับมันแล้วตรงนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกยังไง เพราะความรู้สึกของปลายทาง คุณต้องหยิบความรู้สึกปลายทางนั้นกลับมาอยู่ในปัจจุบัน เพราะมันจะเป็นการอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถรู้สึกตอนนี้ เหมือนกับคุณจะรู้สึกในอนาคตอะค่ะ คุณกำลังสั่นสะเทือนของสิ่งที่คุณต้องการจะอยากได้อะคุณเก็ตไหม มันเหมือนการเทียบเคียงแบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้ฉันอยากได้อะไร แต่คุณจะต้องกลับมา reflect ว่าไอ้ตอนที่คุณได้รับแล้วอะ คุณรู้สึกยังไง แล้วคุณหยิบก้อนความรู้สึกนั้นอะจากอนาคตอะค่ะ มาไว้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นการ doing คือเป็นการทำบวก feeling ที่ align แล้ว ก็คือเป็น feeling ของคนในอนาคตอะ เช่นวันเนี้ยถ้าเออถ้าฉันมีบ้านหลังใหญ่แล้ว ฉันมีรถแล้ว ฉันได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว ฉันจะรู้สึกอิสระ ฉันจะรู้สึกว่าชีวิตฉันเลือกได้ ฉันจะรู้สึกว่าฉันจะซาบซึ้ง ฉันจะรู้สึก connect กับความรักอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะต้องเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาอยู่ในปัจจุบันผ่านการลงมือทำค่ะ มันคือการที่เราไม่ใช่แค่ doing แต่มันคือการ doing โดยที่คุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนั้นไปทำไม ฟ้าถึงถามหลายๆครั้ง แม้กระทั่งคนในคอร์สว่า ทำไมถึงอยากได้สิ่งนี้ ทำไมถึงยังทำสิ่งนี้อยู่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณอะถาม why ไปเรื่อยๆ ว่าทำไมถึงยังทำสิ่งนี้ มันจะไป connect กับส่วนที่เป็นหัวใจ หรือว่าไป connect กับส่วนที่เป็นความรู้สึกอะค่ะเยอะ เพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่ทำมันจะไม่ใช่แค่การทำ แต่มันเป็นการทำและส่งสัญญาณ เพราะว่ามันมี feeling อย่างแม้กระทั่งตัวฟ้าเองอะค่ะ ตอนเนี้ยที่ฟ้าทำช่องอะค่ะ ที่ช่องมันอาจจะดูง่าย เพราะว่าอันเนี้ยเป็น being ของฟ้า ฟ้ารู้สึกว่าฟ้ามีความสุขทุกครั้งที่ฟ้าอัด ไม่ว่าคลิปนี้จะมีคนดูเท่าไหร่ ฟ้ารู้ว่าทุกครั้งที่ฟ้าแบบส่งอะไรไปอะ มันเหมือนเรา มันเป็นเราอยู่แล้วอะ เรา เราสุขตั้งแต่ตอนที่เราทำแล้วค่ะ มันมีเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตฟ้าครั้งหนึ่งทุกคน ในช่วงแรกๆอะที่ฟ้าทำ ทำคลิปใน TikTok เออ แล้วแรกๆอ่ะก็จะมีคนดูไม่เยอะใช่ไหมคะ มีแบบ สองร้อย วิว สามร้อย วิว อะไรอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันมีคลิปหนึ่งที่ฟ้าทำคลิปเรื่องของการเก็บที่นอนว่ามันเป็น small win อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีคนดูแค่แบบ เจ็ดสิบห้า คน เนี่ยภาพความทรงจำยังมีอยู่เลยทุกคน คือมันมีคนดูแค่ เจ็ดสิบห้า คนค่ะ แล้วฟ้าก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย หรือว่าตอนนั้นเราพลังงานไม่ดี หรือว่าเราแบบทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่า คือจากหลักร้อยซึ่งมันก็น้อยอยู่แล้วอะ เหลือหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีพี่คนหนึ่งค่ะ ทักมาหาฟ้าทาง ไลน์ แอด ซึ่งตอนนั้นฟ้ายังไม่มีแอดมิน ฟ้าเป็นคนแบบดูทุกอย่างเอง แล้วเขาเขียนเข้ามาขอบคุณว่าแบบหมอฟ้าขอบคุณมากๆเลยนะ ไอ้คลิปที่หมอฟ้าอัดเก็บที่นอนอะ แล้วพี่อะเอาไปเหมือนสอนลูกอะ แล้วลูกพี่อะเปลี่ยนเลย ตอนนั้นน่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฟ้าเลยนะ ที่ทำให้ฟ้ารู้สึกว่า เออว่ะจริงๆแล้วอะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำคลิปคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ คือถ้าเป็นหมื่นเป็นแสนได้อะก็ดีแสดงว่าสิ่งที่เราทำไปอะค่ะ ก็ถูกส่งออกไปหาเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ได้มีคนดูเยอะอะ ขอให้เราส่งพลังงานดีๆออกไปอะ แค่หนึ่งคนที่เขาสัมผัสได้ และเขาสามารถเปลี่ยนได้อะ ก็คุ้มค่ามากๆแล้วกับการที่เราลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้อะค่ะ และตั้งแต่วันนั้นน่ะ ฟ้าไม่ดูยอดวิวอีกเลย ฟ้าเป็นคนแบบ ทำที่เหตุ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ทำเหตุให้ดีที่สุด พยายามส่งสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานี้ให้กับทุกคนนะคะ และฟ้าจะไม่ค่อยแคร์ยอดวิวเท่าไหร่ แชร์เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คือเข้ามาดูเพื่อเพื่อ reflect ว่า เออ คลิปแนวเนี้ยแสดงว่าเราสามารถ connect คนได้ เราช่วยเขาได้นะ แต่ฟ้าจะไม่ได้โฟกัสที่จำนวนค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นั้นนะได้เปลี่ยนฟ้าไปตลอดกาล เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่แค่การ doing หรือว่าแค่การลงมือทำค่ะ แต่คุณจะต้องถามตัวเองตลอดเลยว่าทำสิ่งนี้ไปทำไม เพื่อไป connect กับส่วนของ feeling หรือว่าความรู้สึก เพราะความรู้สึกนั่นแหละมันคือ being มันคือตัวเราที่เราจะนอกจากทำแล้วอะมันจะเหมือนทำพร้อมกับเสาส่งสัญญาณที่ทำให้เราอะส่งสิ่งนั้นไปตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การที่เราจะเข้าเลนของการที่เราจะดึงดูดง่ายๆ หรือว่าการ manifest อะค่ะ ไม่ใช่หมายความว่าเราทำอะไรมากขนาดไหน แต่มันคือการทำบวก feeling วันนี้ฟ้าทวนให้นะ หนึ่ง บางทีคุณอาจจะเรียนรู้ที่จะไม่ทำอะไรเลยค่ะ แต่ปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะแบบไม่ control ไม่พยายามที่จะควบคุม แต่กลับมาเชื่อหรือว่าไว้วางใจ และมั่นใจว่าธรรมชาติหรือว่า universe อะค่ะ อยู่ข้างๆฉันเสมอ อันที่สองนะคะ คือการที่เราไม่ใช่แค่ doing อะ ไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองหรือว่ากลับมาถามร่างกายว่า เออ limit ฉันน่ะขนาดไหน เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณ doing with respect การที่เราเคารพพื้นที่ของตัวเราเองอะค่ะ พลังงานของคุณจะแข็งแรงมากๆ แล้วสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่แค่การลงมือทำค่ะ แต่เป็นการลงมือทำ with alignment คือการลงมือทำด้วย feeling หรือว่าความรู้สึกว่าฉันทำสิ่งนั้นไปทำไม เพราะสิ่งเนี้ยมันคือการที่เราอะยกความรู้สึกของอนาคตมาไว้ในปัจจุบัน แล้วคุณจะได้รับทุกอย่างเหมือนที่คุณ manifest ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมเดินทางกันมา ได้อยู่ร่วมกันมานะคะ ขอให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ abundance และเราไปใช้ชีวิตแบบ abundance ด้วยกันค่ะ